กันละครั้งหนึ่งมีหมาป่ากับหมาจิ้งจอกได้สาบานตัวกันว่า จะเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองจะไม่ทำอันตรายต่อกัน และจะแบ่งอาหารกินกันทุกวันแต่เมื่อ อาหารหมดจากป่า ทั้งสองก็เริ่มหิว
โอ้ยหิว
เจ้าหมาป่าทนไม่ไหวจึงกระโดดกัดคอเพื่อนของมันเพื่อความอยู่รอด
แล้วไงต่อแม่
หมาจิ้งจอกจึงพูดห้ามขึ้นมาว่าเจ้าเพื่อนตายของข้าจะเอาคำสาบานไปทิ้งไว้ที่ไหน
แม่หมาจิ้งจอกกับหมาป่าอันไหนใหญ่กว่ากันคะแม่
เอิร์ธว่าตัวไหนใหญ่กว่ากันครับ
หมาป่า
งั้นเรามาดูนี่กัน
จิ้งจอกเราบล็อกบล็อกหรือเปล่าคะแม่
อืม งั้นเราไปดูกัน
เรามาทำไมกันเหรอคะแม่
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เอิร์ธนี่ไงจิ้งจอก fennec fox เอิร์ธเอากล้องมาถ่ายรูปเร็วครับ ไหนเอิร์ธลองทำท่าสุนัขจิ้งจอกให้แม่ดูได้ไหมครับ นี่อะไรอ่ะหูสุนัขจิ้งจอกอะครับเก่งมากครับเอิร์ธเป็นนักแสดงเอิร์ธต้องหัดเรียนรู้และสังเกตรู้ไหมครับ บ่นอะไรแม่เนี่ยหึ
เราเรียนแม่ครับ
เดี๋ยวจะโดนนะ งั้นเราไปหาอะไรทานกันนะครับไป ไอติมมาแล้ว ว้าว น่ากินไหม
เมื่อเรามีข้อมูลจากสื่อดิจิทัลเข้ามาเป็นตัวช่วย เป็นสื่อการสอนให้กับเด็ก เราก็ต้องสอนให้เด็กๆ รู้จักที่จะเชื่อมโยง เอาข้อมูลที่เขาได้เรียนรู้จากโลกแห่งความจริง กับข้อมูลที่เขาได้เรียนรู้จากโลกดิจิทัล เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน เพื่อเติมเต็มการเรียนรู้ให้กับเด็กค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะจัดให้เด็กๆ ได้มีการเรียนรู้แบบผสมผสาน ทั้งการเรียนรู้จากโลกแห่งความจริง และก็การเรียนรู้จากโลกดิจิทัล เพราะถึงแม้ว่าการเรียนรู้จากสื่อดิจิทัลจะช่วยให้เด็กๆ ได้มองเห็นภาพที่เขาไม่เคยเห็น หรือว่าไม่ได้หาได้รอบตัวเขา แต่การเรียนรู้จากโลกแห่งความเป็นจริง จะช่วยเติมเต็มประสบการณ์ ให้เด็กได้มองเห็นของจริง ได้สัมผัส ได้มีส่วนร่วมกับการเรียนรู้ ทำให้เด็กๆ สนุกกับการเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ และเมื่อเด็กๆ ได้มองเห็นแล้วก็ได้เรียนรู้จากทั้งโลกจริงแล้วก็โลกดิจิทัล และรู้จักที่จะเชื่อมโยงเอาข้อมูลที่ได้เข้าด้วยกัน ก็จะช่วยให้เด็กๆ มองเห็นโลกของการเรียนรู้ที่กว้างขึ้นค่ะ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวของเอิร์ธกด subscribe ด้วยนะครับ